ท่านนายกอนุทินก็ต้องอำนาจมอบอำนาจให้ทหารไปเลยให้ทหารเขาใช้ดุลพินิจนะครับจะกระทืบให้จมตีนไปก็เอาเลยนะครับ ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนทั้งฝั่งไทย ฝั่งกัมพูชาที่เดือดร้อนนะครับ ผมเองโดยส่วนตัว มองว่าถ้าจะคุยกันรู้เรื่อง จะสถาปนาความสัมพันธ์การเปิดสถานทูต อีก นะครับเปิดสถานทูตอีกก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับจะเปิดให้ชาวบ้านเขาทำมาค้าขายก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ชาวบ้านเขาจะได้มีกินนะผมไม่ไม่ว่าครับ ไม่ได้ยุให้ตีกันอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นพื้นที่แนวชายแดนติดกันแต่ต้องให้ฮุนเซนเนี่ยมันรู้เรื่องคุยกับใครนี่ไม่ต้องไปคุยแล้วครับมันต้องคุยกับตัวฮุนเซนเลยอำนาจจริงๆมันอยู่ที่ไอ้ฮุนเซนนั่นนะครับ ว่าดินแดนไทยเนี่ยคุณจะมาลุกไม่ได้นะ นะครับตรงนี้มีปัญหาคนข้ามแดนอยู่เรื่อยเนี่ย ผมจะต้องล้อมรั้วของผมในเขตประเทศผม คุณจะมายุ่งทำไมนะครับ ฮุนเซนกลัวที่สุดกลัว ทางตรวจคนเข้าเมืองไทยกับฝ่ายทหารของไทยเนี่ย จะห้ามนักพนันเดินทางข้ามไปเล่นที่กัมพูชา ชาวบ้านปล่อยทำมาค้าขายกันได้นะครับปล่อยทำมาค้าขายกันได้นะครับ